สวัสดีค่ะสาวๆก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้กิฟจะมาพูดถึง skin care line ตัวใหม่ล่าสุดเลยของ Olay White Radiance นะคะก็เพิ่งมีงานเปิดตัวไปเมื่อไม่นานมานี้ งานเปิดตัวเนี่ยยิ่งใหญ่อลังการมากๆสาวๆที่ติดตามตัว Facebook Page แล้วก็ Instagram ของกิฟเนี่ยคงได้เห็นรูปภาพกันไปบ้างแล้ว คือแบบงานใหญ่มากจริงๆงานนี้ ซึ่งวันนั้นเนี่ยจริงๆแล้วกิฟเนี่ยติดงานด่วนเลย <laughs> คือไปไม่ได้เสียดายมากๆ เพราะว่าในงานเนี่ยมีดาราชื่อดังมีอะไรเต็มไปหมดเลย ในงานก็ดูน่าสนุกด้วยนะคะ ยังไงก็ตามวันนี้ก็จะมารีวิวตัว product line นี้ให้ดูกันเนาะ ก็กิฟก็เชื่อว่าสาวไทยทุกคนเนาะมีความกังวลเรื่องจุดด่างดำบนใบหน้านะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นคนสีผิวแบบไหนนะ ไม่ว่าจะสีผิวอ่อนหรือว่าเป็นคนสีผิวเข้มนะ การที่มีผิวหน้าที่กระจ่างใสไม่มีรอยด่างดำเนี่ยก็คือถือว่า แบบผิวลักษณะที่ดีที่สุดใช่ไหมคะ ทีนี้คือถ้าเกิดว่าเรามีจุดด่างดำมีรอยหมองคล้ำบนใบหน้าเนี่ยมันก็ทำให้ผิวเราเนี่ยดูไม่กระจ่างใสดูไม่สดชื่นนะคะ ผิวเราก็ดูไม่ดีไปด้วยเนาะทีนี้คือ line Olay White Radiance ตัวใหม่เนี่ยเขาบอกว่าสามารถช่วยลดเลือนจุดด่างดำแบบพิสูจน์ได้ เป็นไงก็ฟังดูแล้วน่าสนใจใช่ไหมคะ ก็ด้วยส่วนประกอบนะคะที่พัฒนาขึ้นใหม่ล่าสุดเลยนะ ที่เรียกว่า Cellucent Cool Complex นะคะ สารตัวนี้เนี่ยจะเข้าไปทำงานที่เซลล์ผิวชั้นนอกนะ แล้วก็จะทำให้เห็นผลการเปลี่ยนแปลงได้อย่างชัดเจนเรียกได้ว่าสังเกตได้เลยว่าจุดด่างดำเนี่ยลดเลือนลงตั้งแต่การใช้ครั้งแรกนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยสีผิวก็จะกระจ่างใสขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็พอใช้สองอาทิตย์เนี่ยครบเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าสีผิวเนี่ยดูกระจ่างใสขึ้นชัดเจน แล้วก็จุดด่างดำเนี่ยจะเห็นความเปลี่ยนแปลงได้อย่างชัดเจนเลย โดยว่าทั้งหมดนี้นะก็คือต้องใช้เป็นประจำทุกวันวันละสองครั้งเช้าเย็นด้วยนะคะก็ใน line White Radiance ใหม่นะคะ ทั้งหมดเนี่ยจริงๆจะมี product หลายตัวมากเลยนะในเซ็ตก็แต่ว่าวันนี้กิ๊บจะหยิบนางเอกของไลน์มาให้ดูกันก็คือตัวนี้ นะคะ ตัวซีรั่มนะคะ ก็มีชื่อเต็มๆเรียกว่า Olay White Radiance Cellucent White Essence Serum นะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า อ่ะเดี๋ยวให้ดูรูปเต็มไลน์ก่อนนี่ อันนี้คือ product ในไลน์ทั้งหมดนะ แต่ว่าคือทางทางแบรนด์ก็ใจดีส่งมาให้กิฟลองทุกตัวเลย แต่ว่าก็จะหยิบตัวที่เด็ดที่สุดคือตัวซีรั่มนี้มาให้ดูกันก่อนนะคะ ก็พอแกะจากกล่องออกมานะคะ ก็จะเจอขวดซีรั่มหน้าตาแบบนี้นะ ขวดซีรั่มตัวนี้เนี่ยมีขนาดทั้งหมดนะคะ คือ สี่สิบซีซีนะ ราคานี่อยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หาซื้อได้ไม่ยากเลยนะคะ ตามร้านจำหน่ายสินค้าเพื่อสุขภาพและความงามนะคะ แล้วก็ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะ ตอนนี้ก็มีวางจำหน่ายแล้วด้วยนะ ก็ขวดซีรั่มที่ตัวนี้เนี่ยจะมีลักษณะเป็นขวดปลายบีบๆแบบนี้นะ ข้อดีเดี๋ยวจะลองบีบให้ดูนี่ก็คือสามารถเวลาบีบก็คือบีบขึ้นมาอย่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ ข้อดีนะของขวดที่เป็นขวดปลายบีบๆแบบนี้นะคือมันสะอาดมากคือตัวซีรั่มเนี่ยก็จะอยู่ในขวดนะคะแล้วก็มันเป็นทึบแสงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คงสภาพเนื้อซีรั่มได้ดีมากๆแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเวลาเราอยากใช้เนี่ยมันกำหนดปริมาณได้เลยนะเราอยากใช้เท่าไหร่นะเราก็บีบเลือกออกมาตามปริมาณที่เราอยากใช้แล้วก็สมมุติว่ามันเยอะเกินไปเราก็บีบคืนกลับลงไปในขวดได้แบบนี้เลยนะคะแล้วมันก็เนี่ยมันก็แบบไม่ต้องสัมผัสมือเลยอะ่ะคือเวลาบีบเนี่ยเราก็บีบห่างๆมือแบบนี้นะคะลงแบบนี้แล้วก็พอเสร็จปั๊บก็เก็บเข้าไปในขวดแบบนี้เพราะฉะนั้นมันสะอาดมากมันแบบทำให้ตัวซีรั่มมันสะอาดแต่ว่าคือขวดแบบนี้เนี่ยมันก็มีข้อเสียอย่างอย่างหนึ่งเหมือนกันคือถ้าสมมุติเป็นช่วงท้ายๆเนี่ยมันจะบีบยากนิดนึงเหมือนกับเนื้อเซรั่มมันลงไปอยู่ข้างๆล่างแล้วใช่ไหมเวลาจะบีบเนี่ยมันก็แบบเหมือนกับบีบค่อนข้างยากเนอะก็เป็นคนประหยัดก็อยากจะใช้ให้หมดใช่ปะ อ่ะต่อมาก็มาดูเนื้อสัมผัสกันนะคะก็เดี๋ยวจะบีบออกมาให้ดูนะคะ นี่คือเนื้อซีรั่มตัวนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะจะเป็นสีขาวขุ่นๆแบบนี้นะคะ ก็กลิ่นก็จะเป็นกลิ่นหอมอ่อนๆนะคือไม่ได้ฉุนน้ำหอมแต่เป็นกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะเวลาดมแล้วก็รู้สึกว่าเออหอมดีนะคะแล้วเนื้อซีรั่มเนี่ยจะค่อนข้างแน่นคือคือค่อนข้างแน่นอ่ะมันจะลูบๆแล้วมันก็รู้สึกว่าเออเนื้อมันแน่นดีนะแล้วก็พอลูบลงกับผิวแล้วเนี่ยเห็นไหมคะคือแป๊บเดียวอ่ะ แป๊บเดียวมันจะซึมซาบลงผิวไปได้หมดเลยนะแล้วก็เหมือนกับไม่ทิ้งความเหนอะหนะไว้เลยอันนี้กิ๊บบีบมาค่อนข้างเยอะนะคะแต่ว่าเนี่ยเห็นไหมแป๊บเดียวคือซึมซาบลงไปหมดเลยจริงๆแล้วก็ผิวไม่เหนอะหนะเลยจริงๆเพราะฉะนั้นสบายได้คือสบายใจได้คือสามารถใช้ได้ทั้งตอนเช้าตอนกลางคืนอย่างตอนเช้าอย่างเงี้ยสำหรับคนที่ต้องแต่งหน้าต่อเนี่ยก็สามารถใช้เซรั่มตัวนี้ได้เหมือนกันอย่างกิ๊บเนี่ยตอนเช้าก็คือจริงๆรีบมากเพราะว่าทำงานตอนเช้าไม่มีเวลาแต่งหน้าเท่าไหร่นะคะแต่ว่าทาเซรั่มตัวนี้เสร็จปั๊บแต่งหน้าต่อได้กิ๊บก็ชอบเซรั่มตัวนี้มากนะคะเพราะว่าคือเนื้อสัมผัสมันดีมากเลยอะมันแบบว่า ซึมซาบเร็วไม่เหนียวเหนอะหนะไม่อะไรคือเนื้อสัมผัสเนี้ยเลิศมากนะคะแล้วก็เวลาทาลงผิวไปแล้วเนี่ยผิวจะรู้สึกนุ่มๆขึ้นมาทันทีเลยก็รู้สึกดีค่ะตอนนี้นะคะกิ๊บก็ใช้ซีรั่มตัวนี้นะมาครบสองอาทิตย์แล้วนะคะก็ใช้คู่กันตัวนี้กับตัวนี้ก็คือตัวนี้เป็นตัวซีรั่มใช่ไหมคะกิ๊บก็ใช้คู่กับตัว Eye Roller นะใช้ทั้งตอนเช้าแล้วก็ตอนก่อนนอนทุกคืนเลยมาสองอาทิตย์นะคะก็หลังจากใช้เนี่ยก็รู้สึกดีมากเลยคือรู้สึกว่ามันเห็นผลชัดเจนคือต้องเล่าก่อนว่าของกิ๊บเดิมเนี่ยคือเป็นคนที่มีจุดด่างดำที่บริเวณแก้มค่อนข้างเยอะคือมันจะเป็นรอยเอ่อเหมือนกับเป็นฝ้าฝ้าอ่อนๆกระอ่อนๆนะคะแล้วก็เป็นรอย ที่ยิงเลเซอร์ที่บริเวณขี้แมลงวันเดิมนะมันก็จะทิ้งรอยดำแบบจางๆไว้อยู่อะค่ะทีนี้คือมันเยอะมากทั้งสองข้างคือถ้าแบบว่าไม่ลงรองพื้นเนี่ยจะไม่มั่นใจเลยเวลาออกจากบ้านนะก็จะรู้สึกว่าเหมือนกับว่าเหมือนเราไม่ได้แต่งหน้าแล้วมันจะชัดเจนมากทีนี้คือตั้งแต่ใช้ตัวนี้มาสองอาทิตย์เนี่ยก็รู้สึกเลยว่าคือจุดดำๆเนี่ยมัน เลือนลงไปแล้วมันก็จางลงแบบสังเกตได้เลยนะคะเพราะตอนนี้ก็มั่นใจเรื่องผิวตัวเองมากขึ้นนะถ้าเกิดว่าสมมุติว่าไม่ได้ใช้รองพื้นเนี่ยตอนนี้ก็เรียกได้ว่าก็กล้าโชว์ผิวมากขึ้นนะอืมแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าคือมันเป็นแค่จางลงเฉยๆมันไม่ได้แบบหายไปหายสนิทไปเลยอย่างนั้นนะคะก็แต่ว่าบอกได้ว่าก็คือดูค่อนข้างชัดเจนนะสองอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ดูชัดเจนจางลงค่อนข้างเยอะเลยนะคะเนาะแต่ว่าก็อย่าลืมว่าคือผลลัพธ์ของแต่ละคนเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันก็อยากจะให้ดูรูปที่เก็บภาพไว้นะคะเปรียบเทียบตั้งแต่ก่อนใช้กับหลังใช้สองสัปดาห์นะคะก็ลองดู เห็นไหมคะว่าคือจุดดำๆมันดูเลือนไปจริงๆนะสำหรับกิฟเนี่ยเซตนี้นี่ก็ถือว่าคือคุ้มค่ามากนะคะก็เรียกว่าใช้ได้เลยนะเมื่อเทียบกับราคาของซีรั่มนะคะแต่ว่ามีเรื่องที่ชัดเจนอีกอย่างหนึ่งคือหลังจากใช้ซีรั่มตัวนี้แล้วเนี่ยรู้สึกว่าหน้าเนียนขึ้นนุ่มขึ้นคือหลังทาเนี่ยเห็นผลทันทีเลยคือหน้ามันเนียนขึ้นนุ่มขึ้นแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคือโดยรวมของผิวหน้าเนี่ยคือดูกระจ่างใสมากขึ้นด้วยนะคะแล้วก็ดูคือผิวมันดูผ่องๆดูสว่างนะคะแล้วซีรั่มตัวนี้เนี่ยมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือหลังจากทาแล้วเนี่ยมันให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้ทันทีเลยคือตัวกิฟเองเนี่ยเป็นคนผิวแห้งเพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกใช้ skin care เนี่ยก็อยากให้ตัวที่มันแบบช่วยเก็บกักความชุ่มชื้นให้กับผิวเราด้วยใช่ไหมตัวนี้เนี่ยก็ให้ความชุ่มชื้นได้ดีพอสมควรเลยนะแต่ว่าถ้าเป็นคนผิวแห้งมากๆก็ควรจะเลือกใช้ตัวมอยเจอไรเซอร์ร่วมไปด้วยนะคะก็สำหรับกิฟนะคะซีรั่มตัวนี้นะคะราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยก็ถือว่าประสิทธิภาพโอเคเลยแล้วก็ราคาก็ไม่แพงเกินไปด้วยนะคะก็ข้อดีคือทำให้เห็นผลได้จริงนะคะแล้วก็ผิวนุ่มดูกระจ่างใสขึ้นมาชัดเจนด้วยเสียนิดนึงคือตัวแพ็กเกจที่เป็นหลอดบีบเนี่ยตอนช่วงท้ายๆเนี่ยอาจจะบีบยากไปนิดนึงนะคะก็แต่ว่าถ้าเกิดว่าเอียงขวดนิดนึงให้ขวดเอียงๆเนี่ยก็สามารถดูดได้ง่ายมากขึ้นนะก็อยากให้ลองไปพิสูจน์ดูนะคะว่าในหนึ่งขวดเนี่ยจุดด่างดำเนี่ยสามารถลดเลือนลงได้ขนาดไหนนะคะไปลองไปลองดูค่ะ <laughs> ก็สุดท้ายถ้าเพื่อนๆนะคะมีข้อสงสุดท้ายนะคะถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยนะคะก็สามารถติดต่อมาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท supergibzz ดอท คอม นะคะก็อย่าลืมไปเยี่ยมเยียนกันนะคะโอเคสำหรับวันนี้กิ๊บขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ